เขาเรียกว่าเปิดขุมทรัพย์รับโชครับทรัพย์รับทุกอย่างที่เดินผ่านเราในสิ่งที่ดีๆแล้วก็กันแล้วก็แก้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะฮะให้มาลายหายสิ้นครับก็จะประกอบพิธีท่านก็ดูใน Facebook ว่าท่านจะประกอบพิธีวันไหนนะไม่ได้ทุกวันนะฮะครับไม่ได้ทุกวันเลยนะครับลงยันหลังมือนะฮะครับด้วยแป้งเจิม มวลสารพิเศษนะฮะที่มากไปด้วยอานุภาพนะฮะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเสริมมหาเสน่ห์เสริมมหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะฮะครับก็เชิญทุกท่านครับก็แล้วก็วันนี้นะฮะตะกรุดจันเพญ เดี๋ยวลองสอบถามเจ้าที่ดูนะผมยังไม่ทราบว่า จะได้สักกี่ดอกดอกละ200 บาท ปีหนึ่งอาจารย์ครั้งเดียวก็คือวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ เดือน ครับก็วันลอยกระทงนะฮะครับก็จะประกอบพิธีอาจารย์ตะกรุดจันเพญนะฮะถือว่า วันนี้ เป็นวันเดียวนะฮะใน1 ปีแล้วก็จะจาน ประกอบพิธีทำได้ไม่กี่ดอกนะฮะทำได้ไม่กี่ดอกก็จะเปิดให้ทุกท่านได้บูชาดอกละ200 บาทดอกละ200 บาทนะฮะก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะฮะว่าจะจองยังไงนะฮะจะจองยังไงจะบูชายังไงนะฮะดอกละ200 บาทนะครับตะกรุดจันเพญ เรื่องของความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบายความมั่งคั่งความร่ำรวยก็คือจันเพญนะฮะตะกรุด ครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ วัดสว่างอารมณ์วันนี้ก็อาบน้ำเพ็ญ หลวงพ่อจัดทุกปีแต่ปีนี้ย้ายมาตรงนี้ เป็นครั้งแรกนะพ่อนะ ตรงเนี้ยนะอ๋อ เรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นขาประจำกันก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจะต้องมาที่บริเวณพื้นที่นี้ สำหรับวันนี้ท่านที่จะเข้าพิธีอาบน้ำเพ็ญนะครับ ก็มีการลงทะเบียน รับขันบูชาครู